ทวงแชมป์ปั้นข้าวหอมมะลิข้าวรสชาติที่ดีที่สุดในโลก สวัสดีจ้าแม่ไก่มาแจ้งข่าวอีกแล้วนะคะ ค่ะวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หกสาม เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะคะ ปั้นข้าวหอมมะลิทวงแชมป์ข้าวสารรสชาติดีที่สุดในโลกนะคะ เรามาดูเนื้อหารายละเอียดกัน ไทยเตรียมทวงแชมป์ข้าวรสชาติดีที่สุดในโลกส่งข้าวหอมมะลิเข้าประกวดนายกสมาคมส่งออก จนแต้มไม่มีพันธุ์ใหม่ย้ำปีนี้มีลุ้นนะคะ เพื่อนพาดหัวข่าว วันที่หนึ่งถึงสามธันวาคมที่จะถึงนี้มีการจัด World Rice Conference ครั้งที่ สิบสอง จะจัดงานในรูปแบบออนไลน์เป็นครั้งแรกของโลก ระหว่างภายในงานจะมีการแลกเปลี่ยนอนาคตข้าว โลกในปี สองห้าหกสี่ รวมถึงสถานการณ์ปัจจุบัน แต่ก็ยังมี ความต้องการประกวดข้าวที่ดีที่สุดในโลกอย่างเช่นทุกปีที่ผ่านมานะคะ นายเจริญเหล่าธรรมทัศน์นายกสมาคมส่งออกข้าวไทย ท่านก็เปิดเผยว่า ปีนี้จะส่งข้าวร่วมประกวดด้วยเป็นข้าวหอมมะลิเนื่องจากไม่มีสายพันธุ์อื่นที่จะเข้าร่วมประกวด ซึ่งความจริงไม่อยากให้ความสำคัญเรื่องนี้ไปทวงแชมป์สำเร็จหรือไม่ เพราะการประกวด ความจริงของ ต้องเหมือนกัน แต่อย่างนี้ของไม่เหมือนกันเพราะแค่เมล็ดข้าวแตกต่างทั้งเมล็ดสั้นยาวปนกันไปหมด หากไม่ส่งกลัวต่างชาติจะมองว่าไม่ให้ความร่วมมือซึ่งก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้หรือไม่ เพราะปัจจุบันไม่ได้แชมป์ สามสี่ ปีแล้วนะคะ ความจริงต้องประกวด จัดประกวดของไทยก่อน แต่ก็ไม่จัดผมไม่ทราบว่าจะทำอย่างไร แต่ว่าตอนนี้กรมการข้าวจัด มีปัญหาไม่มีพันธุ์อะไรใหม่ออกมาเลย ที่สำคัญเวลาก็กระชั้นชิดไปนะคะ นายเจริญกล่าวต่อไปอีกว่าข้าวหอมมะลิที่ส่งเข้าประกวดเป็นข้าวที่เราคัดเองซึ่งการทวงแชมป์จะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของเชฟของเชฟแต่ละคนนะคะจึงเดาใจยากกว่าเชฟสามคนที่จะชิมข้าวจากการหุงที่มีรสชาติข้าวแตกต่างบางคนชอบข้าวนุ่มบางคนชอบข้าวแข็งบางคนชอบข้าวแฉะจึงเดาใจยากข้าวหอมมะลิในวันนั้นจะโดนใจข้าวรสชาติที่ดีที่สุดในโลกแต่ก็มีลุ้นไม่ใช่ว่าไม่มีความหวังเลยนะคะเพื่อนก็พูดอย่างนี้นะจ๊ะเนาะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจนะคะสำหรับข่าวนี้ MaeGai ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ MaeGai ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ